อ่ะปีนเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งหักตีล่ะตรงไปก่อน ตรงไปก่อน ตรงไป
ต้องไปก่อน
ตรงขึ้นไปนู่นก่อน เดี๋ยวค่อยเลี้ยว ไป โอ้ย แจ๋วพอผ่อน เห็นตัดหญ้างัวห้องใส่เลย เอานิวโชว์ขับรถหน่อย รถสามล้อ ลองดูสตาร์ทยังไง
บ่ฮู้
เอาหนึ่งสองสาม โอ้ เอาหักรอบมาก่อน เอา บีคันเร่งน้ำ ปิดพอ ได้แค่นี้ ได้ละโป้ยไก่ โป้ยไก่บกวาดอีกบ่ ชมบรรยากาศรอบๆด้วยครับพี่น้อง
เอาไปบอกน้องนะ
ไม่
โอ้ มันเดี๋ยวไป เอาไปนำกันบ่
ไป จอดก่อนจอดก่อน ตรงนี้ตรงนี้ สำหรับรถนี่กระบะนี่ก็ดำได้เด้อพี่น้อง ยกดำเลย สบายครับผม
เอาไป
สำหรับเกี่ยวหญ้าใส่ในงานเกษตรตามบ้านนอกเนาะครับนะ เอาเดี๋ยวให้กวาดตรงนี้ก่อน เอาตรงที่เป็นกองนี่ก่อนนี่ มาเรียกมานี่ เดินมาแถวนี้ แจ๋ว พอ เอากองนี้ก่อนลูก คนขับรถไม่ลงจากรถเลย <laughs>
ขอเวลาไปกินน้ำก่อน
คนขับรถกระทาขับรถอย่างเดียวเลย <laughs> เอายาวเลยขึ้นมาเลย ปีนเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งหักตีล่ะตรงไปก่อน ตรงไปก่อน ตรงไป ตรงขึ้นไปนู่นก่อน เดี๋ยวค่อยเลี้ยว ไป ไป แจ๋วพอพอน ไป ค่อยๆค่อยๆเอ้ย เอาละดิวค่อยๆ